วันนี้จะพาทุกคนไปกินซีฟู้ดเจ้าเด็ดที่อ่างศิลากันค่ะ ร้านนี้นะคะ ของทะเลชิ้นใหญ่สดขายไม่แพง ปูม้าแกะกันสดๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนให้ดูความน่ากินนะคะ ซึ่งจริงๆเจ้าเนี่ยเขาเปิดมา สิบ ปีแล้วค่ะ ย้ายมาจากตลาดประมงอ่างศิลานะคะ มาตั้งอยู่ริมถนนแทน ซึ่งใกล้ๆอ่ะจะมีลานจอดรถกว้างๆด้วย ถ้าใครขับรถมานะคะ มาจอดได้สะดวกแน่นอนค่ะ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่ากินปูสองนะคะ Eat Crab สังเกตป้ายสีฟ้าตัวอักษรสีส้มแบบนี้ได้เลย ซึ่งร้านนะคะจะอยู่ฝั่งติดถนนนะคะ ไม่ได้อยู่ฝั่งติดทะเลบรรยากาศข้างในก็จะเป็นแบบบ้านๆ ซึ่งเมนูนะคะก็จะมีรูปชื่อราคาบอกไว้ชัดเจนเลยค่ะ เมนูแรกที่แพรจัดมานะคะ เป็นปูม้านึ่งนะคะ ขนาดปูม้าประมาณ สามถึงสี่ ตัวโลค่ะ อยู่ที่จานละ เก้าร้อย ซึ่งเมนูเนี้ยพอสั่งเสร็จเขาก็จะแกะแล้วก็นึ่งให้เราใหม่ๆเลยนะคะ ซึ่งเนื้อปูนะคะ สดหวานเขาแกะมาให้กินแบบสะดวกตรงเนี้ยแพรชอบมาก แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดเขานะคะรสจัดมากปั่นมาแบบเครื่องแน่นมากไม่ใส่จ่องนะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะเป็นหอยแครงจัมโบ้แพรสั่งแบบลวกนะคะ อยู่ที่กิโลละ สามร้อยห้าสิบ ซึ่งขนาดของหอยนะคะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนกินข้าวเลยค่ะ วันที่แพรมายังไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะคะ ปกติจะมีขนาด ห้า ตัวโลด้วยค่ะทุกคน ส่วนจานต่อมานะคะ เป็นหอยนางรมบ้านอ่างศิลา เขาขายเป็นเซตอยู่ที่ สิบ ตัว สามร้อย หอยนางรมตัวใหญ่คับฝาเลยค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงมาให้ และจานต่อมานะแพรสั่งเป็นกุ้งอบเกลือค่ะ กิโลละ แปดร้อย กุ้งตัวใหญ่เนื้อแน่นหวานกรอบมาก เอามากินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ คือฟินสุดๆเลยค่ะ ส่วนจานต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นปูไข่ดองค่ะ อยู่ที่ สอง ตัว สามร้อยเก้าสิบ ไข่มาแน่นฝานะคะ เอามาราดบนข้าว แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ซึ่งตัวน้ำดองนะคะ มีรสชาติหวานเค็มนัวกำลังดีเลยค่ะ และถัดมานะคะ เป็นหมึกผัดน้ำดำ จานละ สองร้อยห้าสิบ ซึ่งตัวน้ำดำนะคะ ผัดออกมาจากน้ำหมึกแท้ๆเลยค่ะ ซึ่งตัวหมึกเขานะคะ จะใช้แบบตัวไม่ใหญ่มาก ตอนที่เคี้ยวนะคะ คือรู้เลยว่าหมึกสดมาก มีความนุ่มหวานได้รสชาติหมึกแบบเต็มๆเลยค่ะ และถัดมานะคะ เป็นแมงดาทะเลเผานะคะ ที่ร้านจะใช้เป็นแมงดาจานนะคะ แบบตัวใหญ่ๆ ข้างในก็คือใส่ไข่แล้วก็ใส่เครื่องยำมาแบบแน่นๆเลยค่ะทุกคน แล้ววันนี้แพรจัดยำสามไข่มาด้วยค่ะ จานละ สองร้อยห้าสิบ เอง น้ำยำรสชาติจัดจ้าน แล้วที่ร้านนะคะเขามีเมนูปลาเก๋าด้วย ซึ่งราคาส่วนใหญ่อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ เท่ากันทุกเมนูเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแพรเลือกเป็นปลาเก๋าทอดสามรสนะคะ เขาจะเอาปลาเก๋าลงไปทอดทั้งตัวเลย ส่วนน้ำราดสามรสนะคะ ได้รสชาติมะขามเปียกแบบเข้มข้นใส่พริกกระเทียมแบบแน่นๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้รสชาติปลาเก๋าแบบเต็มๆนะคะแพรแนะนำให้สั่งแบบนึ่งดีกว่าค่ะ เพราะว่าแบบทอดนะคะ เนื้อมันจะกรอบไปนิดนึงค่ะ และสาเหตุที่เลือกแบบทอดนะคะ เพราะวันนี้แพรสั่งทะเลรวมนึ่งมะนาวมาด้วย มันเป็นแบบหม้อไฟนะคะ ชุดค่อนข้างใหญ่ ก็เลยเลือกปลาเก๋าแบบทอด ซึ่งอันเนี้ยก็คือหน้าตาของทะเลรวมหม้อไฟค่ะ ใส่เครื่องมาหลายอย่าง มีทั้งไข่ปลาเรียวเซียว หมึกไข่ หอยเชลล์ แล้วก็กุ้งเลยนะคะ ซึ่งหม้อนี้นะคะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ นะคะ ส่วนเมนูต่อมาแพรสั่งเป็นจ้อปูก้อนค่ะ หนึ่งจานได้หกลูก สองร้อยเจ็ดสิบ สรุปมื้อนี้นะคะหมดไปประมาณ ห้าพัน นิดๆเองค่ะ เพื่อนๆลองไปจัดกันดูนะคะ